การแสดง
เที่ยงแล้ว
โอ้ยิ่งใหญ่เด้อ
ที่จะไปนม
ยิ่งใหญ่มาก
อันนี้เป็นลาบนั่นก่อนนี่ครับ
ลาบงัว
โอ้ย ลาบมัน
งัวขุนบ่
งัวขุน
เคยกินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยนะครับแนะนำเพิ่นเนี่ยอันนี้ผอ.อารามครับ อ่าเพิ่นเป็นผอ.อยู่
นางงัวลาบ
ใกล้ๆนางัวนะครับนางัว อันผู้แฟนเพิ่นนี่จิตสวัสดิ์ครับ นามสกุลเพิ่น koosakulrat นามสกุลนักการเมืองดอกอ่า อ่าเพิ่นเพิ่นเป็นผอ.
เดี๋ยวนี้ บ้านเฮาเรียนลงอยู่ต้นกู
ครับ
ชัยชัยครับชัยชัย
ครับ แล้วก็ อ่าเพิ่นก็เป็นผอ.ผู้เมียเพิ่นก็เป็น เอ่ออันตราทั้งวิชาการคือชำนาญการพิเศษภาษาไทย แล้วก็เพิ่นมีธุรกิจพันล้านครับ อ่าธุรกิจ
ครับสาธุสาธุ
อ่าธุรกิจเกี่ยวกับอิหยังก่อแม่
โลจิสติกการขนส่งครับ
อ่าการขนส่งครับเพิ่นมีธุรกิจด้านนี้แต่ว่าเพิ่นร่ำเพิ่นรวยหลายเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองให้เฮาได้ชมนั่นแหละ
ครับครับเอาไปรับพี่รับน้อง
อ่า ครับผมผมแนะนำเด้ออ่าครูติ้งท่านผอ.อารามครับอันนี้คุณครูเสนอตีปันตูครับเอ่อจากชุมพรคนชุมพร
อืมอืมอืม
อ่า อันนี้คุณครูวิลาวันบ่
วันวิภาจ้ะ
เออเออวันได้มา เออ ครูอ๋อยครับคนหนองกงศรีอันนี้สายเย็นครับเออคุณครูบ้านหนองหินอันนั้น รองศรีสุริยะภูสดสูงครับอ่าคนหนองกงศรีอันนั้นอาจารย์วิเชียรเทพาสิริคนหนองกงศรี อันนี้คุณครูประยูรภูนิคมครับโชเฟอร์ครับอ่าดีร้ายมือเป็นพามา
อันนี้เด้
อันนี้เดี๋ยวจะหัวจักอยู่บ่
บ่บ่แนะนำดอกครับ <laughs> เอาอันนี้คุณยายกิตครับอ่าคุณยายกิตแนะนำหน่อยอ่า
อ้าวเป็นยายมาบัดนี้
อืมคุณยายแล้ว
คุณยายกิต ครับเป็นคุณยายแล้ว
คุณยายคนสวย
พ่อครับโอ้แจ็คน้อยแน่อ่
คุณพิศวัตรจะบอกอะไรครับ
าผู้ใดเว้าก็ได้ครับ
ผม
มื้อนี้ก็ดีใจหลายดีใจหลายที่ได้ต้อนรับพี่น้อง
มันนี้แม่บ้าน
โดยเฉพาะครูหน่อย
ครับผม
แล้วก็คณะนี้พิเศษอันนี้ฮะมาแบบบ่ต้องให้กวดเฮือนเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า พ่อครับบอกจักน้อยแน่เกี่ยวกับการศึกษาดูงานนะครับเกี่ยวกับว่าจริง
ครับ โอ้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เปิดโอกาสให้นครพนมได้เป็นเจ้าภาพจัดงานศิลปหัตถกรรม นะครับมันเป็นการที่เป็นการกระตุ้น ทางองคาพยพทุกผู้ทุกคนทุกคนจะต้องช่วยกัน ครับเกี่ยงงอนไม่ได้เพราะเป็นบ้านเราพี่น้องชาวภาคอีสานก็มาเยี่ยมเรา นะครับก็เป็นเรื่องที่ที่ดีครับที่จะทำให้ทุก จังหวัดได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพก็จะได้แสดงออกถึงศักยภาพ ร่วมมือร่วมใจทุกคนครับวันนี้เชื่อว่านครพนมคงไม่ทำให้ท่านได้ผิดหวังกับ งานศิลปกรรมครั้งที่หกสิบสามครับผม
ครับขอบคุณครับ